ก็ สวัสดี FC ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่อำเภอเขมราฐนะครับ ก็เพิ่งเสร็จภารกิจนะครับ อาจจะมาไม่ทันทีมงานก็ติดตั้งกันไป เกือบ 60% นะครับ ก็ พื้นที่เขมราฐนะครับ เป็นพื้นที่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ก็ในฐานะที่เรา ติดตั้งมาหลายปีนะครับ ในพื้นที่จังหวัดอุบลแต่ละตำแหน่ง เราก็ มีข้อมูลของลูกค้าอยู่ทุกจุดนะครับ เพราะว่าเราน่าจะติดตั้งเกือบทุกอำเภอแล้วนะครับ บาง อำเภอบางพื้นที่ก็จะมีธรณีวิทยาที่แตกต่างกันนะครับ อย่างของถ้าเป็นฝั่งวารินหรืออำเภอเมืองอุบลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องทรายนะครับ แต่ว่าน้ำไม่ลึกน้ำดีก็มีปัญหาเรื่องทรายนะครับ อย่างถ้าโซนเขมราฐ เขมราฐนี่ก็จะหลากหลายกว่าเพื่อนนะครับ ก็ถ้าทีมงานได้เข้าเขมราฐนี่ก็ต้องเตรียมปั๊มมาหลายสเปคนะครับ แล้วก็ทำการบ้านมาค่อนข้างจะ เยอะนะครับ ถ้าเข้ามาในพื้นที่เขมราฐนะครับเพราะเขมราฐนี่คือมีทั้ง หินนะครับ มีทั้งแบบเป็นบ่อทรายนะครับ น้ำลึกนะครับ หายาก บางพื้นที่เป็นน้ำก่อย <laughs> เขมราฐนี่คือครบนะครับ มีพื้นที่ที่ ธรณีวิทยาที่หลากหลาย จะแตกต่างจากอำเภออื่น อย่างตะการเนี่ยบางพื้นที่ก็เป็นน้ำก่อย บางพื้นที่ก็หิน นะครับ อย่างโซนฝั่งโขงเจียมหรือว่า สิรินธรเพราะนั้นก็จะเป็นหินเกือบทั้งหมดนะครับ ก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะครับ ก็อาศัยประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของทีมงานนะครับ ในการที่จะติดตั้งในแต่ละบ่อ เริ่มทดสอบน้ำกันนะครับ HANDURO 1100 วัตต์ 15 คิว ท่อ 2 นิ้วนะครับ หน้างานอำเภอเขมราฐนะครับ ลงปั๊มไปที่ 32 เมตรนะครับ น้ำแน่นมาก ท่อ 2 นิ้ว ก็แผงยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ แผงยังวางอยู่ที่คันแทนาด้านหลังนะครับ 4 แผง เป็น ซีลฟิล์ม Tier 1นะครับ 400 วัตต์ mono half cut cell นะครับ น้ำถือว่าดีมากนะครับ อีกบ่อหนึ่งในพื้นที่เขมราฐนะครับ
เห็นอยู่บ่นะเตี้ย
โอ้แห้งก็กว่ากันอยู่
แห้งกว่า
สี่แผงแห้งกว่า
แอน เป็นซีแผง1,100จะออก2 นิ้วนะรุ่นนี้
ตู้เพิ่นมาติดเองนะตู้เพิ่นมาติดเองแผงคือกัน
ครับ ครับ
ก็เสมอแรงครึ่ง
แรงเคิง1,100 วัตต์
ก็สองแห้งก็บ่ลื่นกันบ่
สองแห้งกับแห้งออกพุ่งออกไปอีกดิ ครับน้ำมันก็ไหลกว่าเก่าดิ ครับ
หัวหน้าว่าจะเอาสองแผงสองมาติดให้ตัว
ตอนนี้แรงเคิงสี่แผงขันของพญาประเสริฐนั่น6 แผงตัวนั้น2 แรง ครับ
เจียมาอาบน้ำเจีย มาอาบน้ำนี่ รู้ว่าสิอาบก่อน
ท่อ2 นิ้ว น้ำกับถือว่าออกแห้งเลยเหรอครับบ่อนี้ เป็นยังไงรสชาติ ดีอยู่
ไอ้บ่อของแก๊สหัวคน มันเป็นขึ้นต่ำ
อ๋อ อ๋อ
น้ำค่ำนะ
ครับ ตัวนี้มันน้ำใต้หินที่มันเจาะลงลึก
ใช่
พอใจบ่ทำนี่
เข้าใจตัว
<laughs> ถือว่าออกดีอยู่ดอก ก็งานติดตั้ง ปั๊ม HANDURO นะครับ 1,100 วัตต์ท่อ 2 นิ้ว 15 คิวนะครับ ด้านหลังก็จะที่เห็นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นแผงโมโน ซีราฟิล์ม 400 วัตต์นะครับ แผง Tier One จำนวน 4 แผง นะครับ ก็เป็นลูกค้าเก่าแนะนำมานะครับ งานในพื้นที่ เขมราฐนะครับ ก็น้ำอย่างที่เห็นนะครับ ตัวนี้ก็ทดสอบกันอยู่ สักพักแล้วนะครับ ก็ทีมงานมาติดตั้งกัน ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น บ่อบาดาลขนาด 6 นิ้ว ลึก 46 เมตรนะครับ ลงปั๊มที่ 32 เมตร น้ำ 15 คิว ก็เป็นพื้นที่ที่ หลากหลายทางธรณีวิทยานะครับสำหรับเขมราฐ บางที่เป็นทรายนะครับ บางที่เป็นน้ำก่อย บางที่เจาะ 70-80 เมตร ยังไม่เจอน้ำนะครับ ก็เป็นความโชคดีของบ่อนี้ บ่อนี้ เจาะไม่ลึกนะครับ เจาะ 46 เมตร แต่ว่าน้ำตาน้ำอยู่ที่ 20 กว่าเมตร ก็เป็นน้ำที่ดีนะครับ ใส สำหรับท่านที่สนใจเราก็ติดต่อได้ที่ศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ 0850150915 นะครับ สร้างเขาเจาะไว้จักเมตรกับพอวัน บ่อบาดาล 46 เมตรนะครับ เป็นบ่อขนาด 6 นิ้ว เราลงปั๊มอยู่ที่ 32 เมตรนะครับ 1,100 วัตต์ ท่อ 2 นิ้ว 15 คิว น้ำแบบ แน่นๆนะครับพุ่งๆเลย2นิ้ว ก็ส่วนด้านหลังเป็นแผงนะครับ4แผงแผง400วัตต์ mono half cut cell นะครับ ก็เป็นแผงเกรด tier one จากค่ายซีโร่ฟิล์มนะครับ ก็เป็นของคุณภาพทั้งหมดนะครับมาติดตั้งให้ลูกค้า อยู่ในพื้นที่เขมราฐนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวฝังท่อร้อยสายนะครับเป็นสายปั๊ม ฝังท่อสีเหลืองไป นะครับไปหาตัวแผงนะครับ ฝังไปตามคันแทนา
อันเถอะ โต๊ะอะไรนะ
ก็เป็นงานลูกค้าเก่าแนะนำมานะครับเหมือนเดิมในพื้นที่ใช้ดีบอกต่อนะครับวันนี้มาติดตั้งให้อีกหนึ่งชุด เดี๋ยวพามาดูแผงนะครับ นี่นะครับแผงโมโนเซลล์สวยมากนะครับ ของซีเลฟิล์ม4แผงนะครับ half cut cell ตัวโครงสร้างตัวแผงเนี่ยคือขนาดเขาจะ1 คูณ 2 เมตรนะครับต่อแผ่นถ้าเราทั้งหมด4แผ่นก็ใช้พื้นที่อยู่4 คูณ 2 ตารางเมตรนะครับ เวลาลูกค้าจะไปทำโครงสร้างก็ระยะขนาดแผงจะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ตัว control นะครับอันนี้รายละเอียดเรายังไม่ได้เก็บงานนะครับอันนี้คือทดสอบเครื่องอยู่ รอบเครื่องเขาอยู่ที่เท่าไหร่ 3,500 นะครับแอมป์อยู่ที่8แอมป์ วัตต์อยู่ที่ 1,070 วัตต์นะครับ โวลต์135ก็ไฟกำลังดีนะครับ มีเบรกเกอร์มีกันฟ้าให้นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียด กล่อง control HANDURO นะครับกล่องปั๊ม นี่โครงสร้างเรากัลวาไนซ์ ก็งานติดตั้งนะครับตอนนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ รอส่งมอบ น้ำก็ยังแรงต่อเนื่อง ฮะ แดดออกแล้ว แห้ง <laughs> ขาดเกินมันขาดแล้วคันแท้เนาะ
มันขึ้นแน่คอยย่อยๆ
<laughs> แม่นครับมันตามแดดเด้ แดดคอยก็คอยแดดแห้งก็แห้ง
แห้งเดียว นี่บ่อเนี่ยถ้าเห็นมาแห้ง
แห้งเนาะ เอาน้ำมูพ่อใหญ่ เบอร์โทรผมกับน้ำเพิ่นนั่นแหละ085 015 0915อ้าว ก็ยังแรงต่อเนื่องนะครับ <laughs> 1100 วัตต์ HANDURO 15 คิวนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้บ่อไหนบ่อนั้น น้ำดีแรงนะครับ อ่ะ ว่าไงเพิ่นคือสิมีน้ำเฮ็ดนาแล้วล่ะบัดทีนี้ งานโครงสร้างนะครับ วางแผงยึดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รอส่งมอบ เดี๋ยวพาดู control ปุ๊บ ศิลฟิล์มนะครับ 400 วัตต์ แผง Tier 1นะครับ มี serial number เช็คได้นะครับ ดูงานตู้ control กุญแจตู้ล็อกได้นะครับ มีกุญแจให้ เก็บงานนะครับ หางปลาเรียบร้อยนะครับ เบอร์ติดต่อชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ 0850150915 นะครับ นะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือว่าหน้าเพจศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์นะครับ สำหรับ คลิปนี้ ที่เขมราฐนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความสนใจแนะนำกันมาเรื่อยๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ